มาหาวัตถุดิบทำน้ำหมักกับปุ๋ยหมักกันค่ะ วันนี้ Banrai Charnam Farm นก ชวนน้องๆนักศึกษาฝึกประสบการณ์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี หาวัตถุดิบในแปลงมาทำน้ำหมักและปุ๋ยหมักกันค่ะ ซึ่งวันนี้ก็จะมีป้าติ๋มผู้เข้าอบรมจากโครงการธกสนะคะ มาร่วมทำกิจกรรมด้วยค่ะ โดยจะเริ่มจากการวางแผนก่อนนะคะ ไปลุยกันเลยค่ะ ซึ่งวัตถุดิบที่เราจะไปหาในแปลงเกษตรทฤษฎีใหม่นะคะ ก็จะมีหน่อกล้วย อ้อย และตะไคร้หอมค่ะ ซึ่งหน่อกล้วยก็ให้สาวๆขุดกันนะคะ ส่วนผู้ชายก็มาตัดอ้อยกันค่ะ แล้วก็พี่ต้นมาตัดใบตะไคร้หอมนะคะ ได้วัตถุดิบมาแล้วแต่ยังไม่ครบก็ไปกันต่อค่ะ วัตถุดิบต่อไปเป็นของเหลือจากแปลงสมุนไพรค่ะ แต่ที่ Banrai Charnam Farm นกไม่ปล่อยให้เหลือค่ะ ก็คือเศษกิ่งใบไม้แห้งนั่นเอง ก็อย่างเช่น ถางมะพร้าว หรือกิ่งไม้แห้งๆ เราก็สามารถนำมาใช้ได้ค่ะ จะได้แต่งสวนไปในตัวด้วยนะคะ ขนไปขนมาก็เหลือแต่หัวหน้าน้องเนวที่ขนอยู่ ส่วนคนอื่นก็มานั่งให้กำลังใจน้องเนวตรงนี้ค่ะ สามัคคีกันสุดๆทีมนี้ ได้วัตถุดิบครบแล้วก็เอามาไว้ที่โรงปุ๋ยหมักในแปลงโคกหนองนาค่ะ และก็ทำการย่อยกิ่งไม้ที่ชิ้นใหญ่ๆ แล้วก็ใช้เลื่อยเลื่อยให้เล็กลง จะได้ประหยัดพื้นที่ค่ะ ตัวลำอ้อยก็เอามาหั่นให้เล็กลง ส่วนใบเราก็เอาไปให้น้องงัวค่ะ และตัวหน่อกล้วยที่เรานำมาจากแปลงเกษตรทฤษฎีใหม่ ก็เอามาสับให้เป็นชิ้นเล็กลงค่ะ เราเตรียมวัตถุดิบไว้พร้อมแล้ว คลิปต่อไปจะมาทำน้ำหมักและปุ๋ยหมักกันนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย